ลูกค้าบางคนเนี่ยไม่เข้าใจนะครับแบบว่าตัวบานพับกลางตัวนี้มันหย่อนลงจะให้เราดัดให้บอกว่าดัดขึ้นหน่อยได้ไหมถึงดัดไปมันก็ไม่มีประโยชน์เดี๋ยวมาดูว่ามันเกิดจากอะไรนะครับสาเหตุจริงๆเนี่ยมันเกิดจากตรงที่ป้ายทะเบียนมันขาดนะครับตัว 2020 เนี่ยชอบเป็นครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่นะครับ พอมันขาดเสร็จปุ๊บเนี่ยไอตัวแผงท้ายเนี่ยมันให้ตัวได้ไอชุดที่เราทำเนี่ยมันจะดามไปให้พร้อมกับชุดขึ้นเสาหลังนะครับมันเป็นงานต่อเนื่อง ถ้าเราไปเชื่อมพอเชื่อมเสร็จปุ๊บเนี่ยใช้งานไปสักพักเนี่ยมันก็จะขาดไปอีกนะครับเราวิธีแก้ปัญหาเนี่ยก็คือบางคนเนี่ยไปเชื่อมแปะอย่างนี้ไอ้เชื่อมแปะมันไม่มีประโยชน์เราจะดามพร้อมให้นะครับพร้อมเหล็กที่ เราทำแล้วก็คือเป็นชุดตาบเกลียวขึ้นปุ๊บมันก็จะเป็นล็อกกับตัวคานของเราด้านบนเนี่ยจะทำให้แข็งแรงไม่ขาดอีกนะครับถ้าไปเชื่อมเนี่ย เชื่อมมันก็อยู่ได้แป๊บเดียวถ้าเราไปบรรทุกหนักอีกก็เป็นอีกเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยเป็นโรคประจำตัวอีกอย่างหนึ่งเลยตัวของ 2020 เนี่ยนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยเพื่อนๆสังเกตว่ามันจะให้ตัวได้นะครับพอมันให้ตัวได้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะพาตัวเบ้าไฟเนี่ยแตกก็คือไอ้ตัวเนี้ยที่มันหลุดออกมาเนี่ยที่มันชอบแตกกันตรงเนี้ยเม็ดอาร์คที่มันชอบแตกเนี่ยก็คือมันจะหลุดออกมาจากตรงนี้เลยเนี่ยคือสาเหตุว่าทำไมถึงต้องได้ขึ้นเสาหลัง เพราะว่ามัน มีหลายจุดนะครับที่ต้องทำเนี่ยเพราะว่าตัว 2020 เนี่ยมันบาง เพราะว่าทั้งไอ้ตัวนี้แตกตัวเบ้าไฟแตก แล้วก็ที่ต้องดามบูชฝาท้ายเพิ่มเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะปาตัวคานท้ายเนี่ยหลุดออกด้วยนะครับเนี่ยก็คือปัญหาอีกอย่างหนึ่งเลยของตัว 2020 เนี่ยมันชอบ แตกตรงขอบด้านนี้นะครับเนี่ยไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวซับในพาเปลือกกระบะเนี่ยให้แข็งแรงนะครับแต่พอมันหลุดออกปุ๊บหรือว่าเม็ดอาร์คมันแตกเนี่ยมันก็จะให้ตัวได้นะครับ ลูกค้าบางคนเนี่ยไม่เข้าใจนะครับแบบว่าตัวบานพับกลางตัวนี้มันหย่อนลงจะให้เราดัดให้บอกว่าดัดขึ้นหน่อยได้ไหมถึงดัดไปมันก็ไม่มีประโยชน์เดี๋ยวมาดูว่ามันเกิดจากอะไรนะครับสาเหตุจริงๆเนี่ยมันเกิดจากตรงที่ป้ายทะเบียนมันขาดนะครับตัว 2020 เนี่ยชอบเป็นครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่นะครับ พอมันขาดเสร็จปุ๊บเนี่ยไอตัวแผงท้ายเนี่ยมันให้ตัวได้ไอชุดที่เราทำเนี่ยมันจะดามไปให้พร้อมกับชุดขึ้นเสาหลังนะครับมันเป็นงานต่อเนื่อง ถ้าเราไปเชื่อมพอเชื่อมเสร็จปุ๊บเนี่ยใช้งานไปสักพักเนี่ยมันก็จะขาดไปอีกนะครับเราวิธีแก้ปัญหาเนี่ยก็คือบางคนเนี่ยไปเชื่อมแปะอย่างนี้ไอ้เชื่อมแปะมันไม่มีประโยชน์เราจะดาม พร้อมให้นะครับพร้อมเหล็กที่ เราทำแล้วก็คือเป็นชุดตาบเกลียวขึ้นปุ๊บมันก็จะเป็นล็อกกับตัวคานของเราด้านบนเนี่ยจะทำให้แข็งแรงไม่ขาดอีกนะครับถ้าไปเชื่อมเนี่ย เชื่อมมันก็อยู่ได้แป๊บเดียวถ้าเราไปบรรทุกหนักอีกก็เป็นอีกเหมือนเดิมนะครับ